สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนันทิวครับ
ฟ้าใสค่ะ
วันนี้เนี่ยครับ summer แล้วเราจะมาทำอะไรกัน
เราจะมาเล่นเรือใบกันค่ะ
ที่สโมสรเรือใบกองเรือยุทธการครับ
กองเรือยุทธการนะคะ
แต่งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า เขาจะมีทำอะไรบ้างแล้วครูจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่
ไปกันเลย
ไปดูเลยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับครูเขาเนี่ยกำลังสอนว่าเราต้องทำยังไงให้เรือใบเนี่ยมันสมดุลนะครับ ไม่โคลงเคงเนาะเราก็ต้องถีบนั่นเอง เอ้ย ไม่ใช่ เราเนี่ยครับต้องเอนตัวไปอีกฝั่งหนึ่งกับใบเพื่อให้เรือใบมั่นคงครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กับน้องๆกันแล้วนะ
ก็อยู่กับ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันก่อนเลยดีกว่า กันบ้าง
ชื่อพายค่ะ ชื่อฟ้าใสค่ะ
ชื่ออันดาครับ ชื่อกึมครับ
นี่แล้วพี่ได้ข่าวว่าเราจะมาเล่นเรือใบกันใช่ไหม
อ่า
แล้วจำได้หรือเปล่าว่าเราเล่นรุ่นอะไรกัน
เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้ว
ออปติมิสค่ะ
ไหนไหนไหนลองพูดพร้อมกันหน่อย3 2 1
ออปติมิสค่ะ
อ่าโอเค
โอเค อ่ะเดี๋ยวนะ เหมือนเราจะจำได้ว่าน้องเคยเล่นมากันแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม
เคยเล่นมากันแล้วใช่ไหม
ไหนลองบรรยายความรู้สึกออกมาหน่อย
ก็ <laughs> มันก็เวลาเล่นมันก็ยากอยู่ค่ะ แต่ว่าก็เล่นได้อยู่ค่ะ มันจะเวลาดึงเชือกมันจะรู้สึกเจ็บมือแล้วเราก็จะโดนบูมฟาดหัวตลอดเวลาเลยค่ะ
คือ รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นจนขาสั่นแบบ อย่างนี้เลย ดูมือผมนะปุ๊บแบบนี้เลยอะขาสั่นแบบนี้เลย ตื่นเต้นดีอะค่ะแล้วก็สนุก
รู้สึกพอเล่นแรกๆรู้สึกกลัวบูมมากเพราะมันกระแทกหัวเดี๋ยวจะไม่ฉลาดแต่ตอนหลังๆก็เริ่ม บูมไม่โดนหัวเพราะว่า
เริ่มแบบว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นใช่ไหมทุกๆคน นั่นแหละครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูน้องๆเล่นกันบ้างดีกว่า
ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะฮะน้องๆก็ได้เริ่มฝึกออกทะเลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝึกใจฝึกแท็กอะไรเนาะเพื่อให้มันไม่ชนกันนะครับ ซึ่งมีเรืออยู่ทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนั่นก็คือออ t ติมิสกับเลเซอร์นะฮะเลเซอร์ก็จะเลี้ยวกว่านิดนึงเราลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆให้เห็นความต่างกันหน่อยละกัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณครูที่สอนพวกเราแล้วนะคะคุณครูชื่ออะไรคะแนะนำตัว
ครูชื่อนะครับจ่าเอกธนการก่อเกิดนะครับหรือเรียกว่าครูแบงก์ก็ได้เนาะง่ายๆนะครับ
แล้วครูเนี่ย มาสอนอะไรบ้างวันนี้ไหนขอแอบกระซิบให้ผมฟังหน่อย
วันนี้ไม่ได้สอนอะไรมากครับก็จะมาสอนเกี่ยวกับการแล่นขวางลมนะขวางลมทวนลมนะครับ ขวางลมทวนลมทั่วไปนะแล้วก็ อาจจะมีการแกล้งเด็กนิดนึง แกล้งเด็กนิดนึงแต่ไม่บอกเอาไว้เซอร์ไพรส์แล้วกันว่าจะแกล้งเด็กแบบไหน
มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
ถ้าพาจะถามว่าคุณแบงค์แต่งงานหรือยังคะ
โอ้โหครูแบงค์แต่งงานยังครับยังไม่ได้แต่งงานเนาะ
โอเคแล้วครูแบงค์เนี่ยเป็นอาจารย์สอนเรือใบต้องเคยไปเรือใบมาหลายที่ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องเคยไปมาแล้ว
แล้วชอบที่ไหนเป็นพิเศษครับ มีไหมมีไหม
อัน มีนะที่ชอบเป็นพิเศษเลยแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นรายการใหญ่นะตอนนั้นครูไปแข่งที่ญี่ปุ่น
โอ้ไปถึงที่
ใช่แล้วก็เจอพายุด้วยลงไปแข่ง กรรมการก็ไม่ยกเลิกนักกีฬาพยายามแบบไม่เอาแล้วบอยคอตเลยบอกไม่เอาลมมันแรงมากและคลื่นก็สูงด้วย อ่าใช่
โอ้อันนั้นคือไม่ใหญ่
ไม่ก็ ลมถามว่าลมพายุอะครับ
ลมพายุ
เป็นลมพายุเลย
40 น็อต
40 น็อต ประมาณไหนนะ
40 น็อตคือพูดง่ายๆก็ลม40 น็อตคลื่นสูงประมาณเกือบ3 เมตร
<gasps>
สูงมาก
เข้าใจเหตุผลเลยทีเดียวเชียว
อ่า
อ่า
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ไหน
แล้วที่พวกเรามาเรียนกันเนี่ยพวกเราสอนยากไหมคะ
สอนยากหรือไม่
ไม่ยากเลย
นี่ยังดีนะ ในความคิดผมนะเด็กชุดนี้ดีมากนะพอพูดอะไรไปฟังนะครับตั้งใจเรียน
อ่า
ผมเคยสอนอยู่ พอครูสอนอยู่ปุ๊บเล่นและโอ้โหเสียงดังนะแต่ครูเอาอยู่นะครับสบายสบายเนาะเคยเจอมาเยอะแล้วนะอันนี้ถือว่าน่ารักน่ารักนะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลงไปดูเขาสอนกันดีกว่า
ไปกันเลย
พร้อมออกทะเลแล้วครับ นี่นะครับเพื่อนๆมาทิวมาเล่นเรือใบลำเลเซอร์แล้วนะเห็นมาทิวไหมคนที่อยู่ตรงกลางยังไงล่ะเนี่ยครับกำลังผ่านครูฝึกไปแล้วหนึ่งคนนะฮะกำลังจะผ่านคนที่สองตามไป อีกนิดนึงเนี่ยนะฮะน่าจะกำลังจะไปถึงทุ่นนะฮะเตรียมตัวกับตัวสวนกับออปติมิสไปลำหนึ่งโหน่าจะเป็นน้องอากึมนะฮะกลับตัวได้อย่างสวยงามแม่สวยงามโอเคเรือไม่ร่มเท่ากับเป็นใช้ได้รีบผ่อนใบรับลมก่อนพอรับลมแล้วก็แล่นชิวไปก่อนเลย นี่นะฮะแล่นฉิวไปผ่านครูฝึกไปอีกคนสองคนแล้ว วิ่งไปสวนกับออปติมิสแล้วก็เลเซอร์อีกลำหนึ่งนะฮะน่าจะใกล้ถึงทุ่นแล้วหรือเปล่าต้องรีบไปตามไปดูกันนะทุ่นอยู่ไหนเอ่ยต้องเตรียมตัว tack แล้วนะรู้สึกว่าลำนี้เนี่ยใกล้จะถึงทุ่นขึ้นมาแล้วนี่สวนกับเลเซอร์อีกลำหนึ่งไปอย่างฉิวเฉียดแล้วพอกลับตัวก็ขอซูมเข้าไปหน่อยละกันนี่นะฮะมีออ t ติมิสอยู่3ลำแล้วก็มีเลเซอร์อยู่1ลำตอนนี้นะฮะเลเซอร์เอาใบจะชนกันแล้วเอารอดไหมนั่นน่ะรอดไหมนั่นน่ะโอ้โหน้องรอดไปได้อย่างฉิวเฉียดนะฮะน่าจะเป็นน้องฟ้าใสนะฮะรอดไปได้อย่างฉิวเฉียดเลย ตอนนี้นะครับเจ๊กเสกำลังไล่ตามฟ้าใสมาติดๆนะฮะฟ้าใสเล็กก็กำลังวิ่งออกมาเลย โอเคเริ่มออกมาแล้วจากนั้นจะทำยังไงต่อไปเอ่ยเอาตอนนี้เนี่ยนะฮะแอนดานะครับ นี่เจอแมทธิวอีกแล้วอันดาเนี่ยเอาแอนดาวิ่งไปไหนลูกทางนี้รีบกลับตัวมาก่อนครูเขาจะให้อภัยแล้วพี่ยกโทษให้แล้วเอาแอนดาน่าจะกำลังจะกลับตัวมาแล้วแมทธิวก็โอ้ยทำไมไม่มีลมมาเลยเนี่ยโอ้ทำยังไงดีต้องผลักบูมใช่ไหมเนี่ยเอาจะแซงแล้วเอาเจ๊กยศกำลังจะแซงแมทธิวแล้วแมทธิวไม่ให้แซงหรอกนะเอาใบกันไว้ซะเลยนี่ทำยังไงเอาช่วยกันพักเอาช่วยกันพัก โอเคแล้วจากนั้นก็ถึงทุ่นแล้วอาเจกยกได้กลับตัวไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวแมทธิวก็กำลังจะกลับตามแมทธิวกลับตัวตามมาแล้วไม่นะโดนอาเจกยศแซงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวขอไล่จี้กลับแป๊บหนึ่ง นี่ตอนนี้แมทธิวก็กำลังตามตูดเจกยศอยู่ขอขยายใบแป๊บหนึ่งจะได้เร็วๆเท่าเจกยศก่อน โอเคตอนนี้เนี่ยนะแอนดากับเจกเสก็ได้มาเจอกันแล้วเดี๋ยวเจกเสเขาจะล่วงหน้าไปก่อนนะเพื่อให้แอนดามีที่กลับตัวนะเดี๋ยวเราไปดูอีกที่นึงกันดีกว่า ว่าไปเลยตอนนี้เนี่ยนะฟ้าใสนะกำลังถึงทุ่นแล้วโอเคกลับตัวกลับมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหปาดทุนไปเลยน้องตอนนี้สวนกับน้องพายไปอย่างชิวเฉียดนะฮะแล้วเอาอากึมไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะรีบหลบเร็วฟ้าใสโอ้โหเกือบโดนแล้วขยายใบนิดนึงเพื่อให้รับลมนะจะได้ไปให้เร็วขึ้น โอเคครับตอนนี้หลังจากที่เราได้เรียนกันมาพอสมควรแล้วเราจะไปไหนกันฟ้าใส
เรียนกัน ไป แล้ว วันนี้นะคะเราก็จะลองเล่นเรือนะคะ ไประยะไกลนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเล่นเรือไปที่เกาะหมูกันนะคะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างดีกว่า
กันเลย รู้สึกยังไงบ้างครับ ชื่ออะไรแนะนำตัวก่อน
กึมครับ
กึมรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวไปเกาะหมูรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
จะเจอหมูไหม
มันจะมีไหม
จะมีไหมนะ
เดี๋ยวน้องหมูจะไปเอง
โอเค ไปเราลองไปดูคนอื่นกันบ้างดีกว่า
ครับ
ครับ รอบนี้มารอบนี้มา
วันวันนี้
เป็นไงบ้าง
วัน วันนี้นะเราก็จะไปเกาะหมูใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นว่าจะไปแล้วมันจะตกเรือไหม ตกเรือแล้วก็กลัวหอยเม่นค่ะ
ไอเม่น
อ๋อเพราะว่าเราเดินทางระยะไกลเนาะ
เราต้อง ใช่เราลองซ้อมมาเยอะแหละลองเอาจริงดูบ้าง มา
แต่ว่าคนที่ แบบไทยก็เรียน ออปติมิสอยู่ถ้าเกิดว่าต้องไปเกาะแบบนั้นก็ ต้องใช้เรือซิ
ต้องใช้เลเซอร์
ใช่
ใบ standard ซะด้วย สู้
สู้ๆนะ โอเคเรามาคนต่อไปกันดีกว่า วันนี้เนี่ยที่เราจะไปเกาะหมูกันรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้
อยากไปไหมไปได้
อยากไปค่ะเกาะหมูมันเป็นเกาะที่ใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็อยากสำรวจทั่วเกาะเลยค่ะ
โอเคไปก็อย่าลืมสำรวจแล้วระวังเจอหอยเจอนู่นเจอนี่กันด้วยนะ
ระวังตัวด้วย สู้ๆก็จะถามว่าที่แบบว่าวันนี้ที่เรา
ไม่ปากไม่เข้าปากมาใส่เนี่ยแหละ
เข้าปากตัวเอง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณครูนะคะคุณครูชื่ออะไรคะแนะนำตัว
คุณครูชื่อมิ้นค่ะ
อ่าครูมินนะคะวันนี้นะคะเราก็จะขับเรือไปเกาะหมูกันนะคะก็รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็
ก็ดีใจจะได้พาน้องๆไปเที่ยวที่เกาะ พาไปดูเรือจักรีค่ะ
ว้าวน่าตื่นเต้นมากครับ แล้วนี่คิดว่าวันนี้ลมเป็นยังไงบ้างจะรอดไหม
ลมค่อนข้างเบาค่ะ แต่ว่าไปได้ แต่ว่าอาจจะถึงช้าหน่อย อาจจะร้อนกันนิดนึง ต้องอดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่าลมมันเบา
สู้
ไม่ค่อยมีลมนะคะวันถามว่า วันนี้เนี่ยที่จะไปเกาะหมูเนี่ยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าไม่เคย ไปแบบเรือใบครับ สนุกมากน่าจะสนุกตื่นเต้นมากเลยครับ รอติดตามชมนะครับ
โอเค
โอเค
รวบรับทันใจดี
รวบรับมาก ถามว่า
วันนี้เนี่ยลูกจะขับเรือใบไปเกาะหมูรู้สึกยังไงบ้าง
ที่ เอง
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
จะได้เดี๋ยวเกาะข้างๆเรือไปดู
ข้างๆเรือเลยนะ
ค่ะค่ะขอให้ลูก ขับเรือเอ้ยไม่ใช่อะไรนะแล่นเรือใบให้ไปถึงฝั่งนะคะ
สาธุ ขอให้ไม่ลงกลางทาง
โอเคครับวันนี้ลูกๆเขาจะขับเรือใบกันเองไปถึงเกาะหมูรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
เกาะเลย
ก็รู้สึกตื่นเต้นแทนลูกๆค่ะ กลัวว่าลูกๆจะแล่นไปอีกเกาะหนึ่งแทน ก็เลยอยากให้ลูกๆเนี่ยแล่นเรือใบให้เต็มที่เลยนะคะ
โอเค
ให้สมกับที่เรียนมา โอเค
สู้ๆสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็มา สัมภาษณ์ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะคะเป็นผู้ปกครองของน้องอะไรกันบ้าง
น้องฟ้าใสเล็กค่ะ
โอเคครับ แล้ววันนี้
รู้สึก
ได้ข่าวว่าลูกๆจะไปเกาะหมูกันรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึกน่าสนุกมากเลยเป็นครั้งวันเนี้ยเราจะได้ลงไปดูลูกๆเราเล่นในทะเลด้วยแหละ
ใช่ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้มาแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ก็คือเด็กๆจะได้ปฏิบัติจริงละเออน่าสนุกตื่นเต้นมากค่ะ
จริงแล้ว
เดินทางระยะไกลด้วยนะคะวันนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะสนุกแค่ไหน
ไปกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ปกครองครอบครัวของน้อง กึมกับน้อง
พายค่ะ
ครับ อยากถามว่า
รู้สึก
ครอบครัวเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่วันนี้
ลูก
ไปกับครูพี่เลี้ยงที่เกาะหมูเลยไกลมาก
ก็น่าจะได้เจอหมูนะคะ น่าจะเจอเพื่อน
นั่นถ้าจะเจอหมู เพราะว่าหมากับหมูคู่กันนะคะ
เจอกันครับ เจอกันครับสู้ๆที่ข่าวว่านั่งเรือยางตามไปกันด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า
เสบียงเพียบ
ตอนนี้เด็กกำลังรออยู่กลางทะเลนะครับ เอ้าทำไมให้ครูฝึกเล่นอยู่คนเดียวเลยลูก โอ้โห นี่หนูต่อโกงต่อไปพลาดแล้วเนี่ย
จบทราบเลิก
อันดาวฟ้าใสมาถึงเป็นคู่แรกเย้ รอบลำต่อไปที่กำลังเข้ามานะครับลำต่อไปที่กำลังเข้ามา เป็นลำของ น้องพายกับน้องกึม สำเร็จแล้วเย้ จีจี้อย่าเพิ่งเดินไปเยอะ นี่ มาถึงแล้ว นี่อาจจะเห็นว่าครูเล่นเข้ามาให้นะครับแต่จริงๆเด็กๆเล่นมาตลอด เด็กๆเล่นมาตลอด เอ๊ สำเร็จแล้ว
อย่าลงนะอย่าลงนะ อย่าเพิ่งลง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 
ลงได้ คู่นี้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างพี่ทิว มาถึงลำแรกเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด ต่อไปก็ได้ไปหัวหินได้แล้วครับ ต่อไปไปหัวหินได้แล้ว
ไปหัวหินโอเค
เก่งมากครับแม่ทิวเก่งมากสุดยอด
นี่กดถ่ายอยู่หรือถือเฉยๆเนี่ย
ตอนนี้คณะเรือใบของเรา กำลังออกจากเกาะ หมูเพื่อเดินทางกลับไปแล้วนะครับ
แมทธิวก็จะมานั่งท้ายเรือหน่อยมาล้างน้ำหนักหน่อย แมทธิวก็จะมาท้ายเรืออีกก็จะมานั่งท้ายเรือ หน้ามันจมกระเจิงไปอีกนั่นแหละ
ปล่อยไปเยอะๆครับปล่อยไปเยอะ
ๆปล่อยไปอีก มาล้างน้ำหนักหน่อย
ตั้งหัวเรือตรงได้เลยไม่ต้องซิกแซกไม่ต้องซิกแซก มีต้นหนอยู่คอยบอกทาง
ได้ บ๊ายบาย
ปล่อยไป90 องศา ปล่อยอีกครับปล่อยอีก
เอามือเอาดันโบมาครับ มือหางหักเองนะครับเป็นหัวใจลง
ตั้งหัวเรือเข้าฝั่งได้เลยครับ
ไปหลังคาน้ำตาลด้วยนะครับหลังคาน้ำตาลตรงหน้าพี่อ่ะไม่ใช่ที่หน้าพี่พี่หันหน้าพี่หันขวา
ทางนู้น
ขวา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 นู่น
ขวาอีกหลังคาน้ำตาลอ่ะ ตรงเรือใบลำนู้นนะพี่
ลำนู้น
เรือใบลำอยู่อ่ะโน่นลำนี้ลำนี้
ลำนู้น
ลอดใต้ใบไปครับ
ตามลมครับเปิดใบเลย
วันนี้นะคะเราก็เรียนเรือใบเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ และสำหรับใครที่อยากมาเรียนเหมือนพวกเรานะคะ ก็มาได้เลยที่
สโมสรเรือใบกองเรือยุทธการครับ
แล้วก็วันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนใช่ไหมคะ
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระทืบไลค์กันด้วยเผื่อมันจะไม่ติดนะคะ งานไปแล้วครับ บ๊ายบาย